เมืองไทยเมืองร้อนนะครับ เวลาเราจะไปไหนเราต้องนั่งรอรถเมล์ที่ป้ายนะครับ ทั้งฝุ่นควันท่อไอเสียนะครับ ร้อนโคตร อยากมีป้ายรถเมล์ติดแอร์เขาว่ามีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราขึ้น 145 เลย เราจะไปดูป้ายรถเมล์ติดแอร์กัน ไปเลย ว้าว ถึงแล้ว นี่ไง ว้าวว้าวนี่แหละ นี่แหละ ป้ายรถเมล์ติดแอร์นะครับ นี่เลย สีส้มๆนี่แหละ อยู่ที่ไหนนะอยู่หน้าซีคอนนั่นเองศรีนครินทร์นะครับ เป็นป้ายรถเมล์ติดแอร์แห่งแรกในประเทศไทยเลยละซึ่งตรงนี้ในโลกโซเชียลพูดกันอย่างแพร่หลายเลย ซึ่งเขาใช้พลังงานจากโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งป้ายรถเมล์ติดแอร์นะครับ เป็นการร่วมมือระหว่างกทม และภาคเอกชนนะครับ ร่วมกันสร้างป้ายรถเมล์ติดแอร์แห่งแรกของประเทศไทยเราเข้าไปดูกันเลยข้างใน ว้าว เย็นฉ่ำเลยนะครับ นี่ตอนนี้กำลังสื่อสัมภาษณ์อยู่นะครับ เราเงียบๆจี๊บหน่อยนะครับ กว้างขวางเลยนะ ขนาด 40 ตารางเมตรนะครับ เท่ากับห้องคอนโดห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งภายในก็จะมีจอทีวีให้เราดูนะครับนี่และก็มี GPS นะครับ นี่บอกว่ารถเมล์สายไหนกำลังจะมาหรือเปล่า ซึ่งมีอยู่ 3 จอเลยนะครับ จอฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นแล้วก็ตรงกลางนะครับ ซึ่งเราก็นั่งรอกันเย็นฉ่ำเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับมีที่ชาร์จมือถือด้วยสำหรับระบบ Android และก็ iOS นะครับ ชาร์จได้หมด เดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับปั๊บชาร์จเดี๋ยวเว้ยแต่เราต้องเอาสายมาเองนะนี่สายชาร์จเสียบแล้วนะครับ ชาร์จเข้าหรือเปล่า เข้าครับนี่และที่สำคัญเขามี Wi-Fi ฟรีด้วยนะครับ นี่ซีคอนฟรี Wi-Fi นะครับ การเข้า Wi-Fi เราต้องเข้าไปตั้งค่านะครับนี่คลิกเข้าไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาแล้วครับ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลนะครับ ว่าจะเข้าด้วย Facebook หรือ Line นะครับ หรือด้วยอีเมลนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลย คลิกเข้าไปเลยจ้า ผมเลือกแบบ Line นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกกันเลยนะครับนี่เข้าเราก็ใส่ Line นะครับนี่แล้วก็เซตค่าอีกนิดหน่อยนะครับ ระบุตัวตนว่าใครจะขอใช้นะครับนี่ใส่เมลใส่อะไรนะครับ ใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็ยืนยันเลย กดเข้าไปเลยครับ นี่เลย แล้วนี่เน็ตขนาด 15/15 เลยนะ อัปโหลดและก็ดาวน์โหลดนะครับ ลองเช็คดูครับจริงหรือเปล่า แน่เรา ใช้แอปเช็คความเร็วเน็ตนะครับ ดูที่เท่าไหร่ ดาวน์โหลดเท่าไหร่เอ่ย ตึงตึงตึงขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับนี่ ดาวน์โหลด15 14นะครับ ประมาณ15นั่นแหละครับนี่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วจะอัปโหลดล่ะเท่าไหร่ ความแรงเท่าไหร่นะ นี่ ประมาณนี้แหละครับถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะแรงใช้ได้อยู่นะครับเน็ตฟรีนะครับนี่มีคนเข้ามา ใช้บริการมากมายเลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับมันคือป้ายรถเมล์ติดแอร์นั่นเองขนาด40 ตารางเมตรนะครับนี่เมื่อมี Wi-Fi เราก็เล่นมือถือได้สบายนะครับติดตามข่าวสารอะไรได้ ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ Wi-Fi ฟรี นี่เลย ป้ายรถเมล์ติดแอร์หน้าซีคอนศรีนครินทร์นั่นเองไอ้ข่าวข้างในแล้วออกข้างนอกแล้วโอ้ร้อนมากเลยอ่ะหิวน้ำ มีน้ำกินหรือเปล่านะ เขาบอกว่ามีที่กดน้ำอยู่ตรงไหนนะไปดูก่อน นี่ ตรงไหนนะ อัลล่ะนี่ไงอยู่ตรงนี้ไงตู้กดน้ำนะครับ ข้างบนก็จะมีจอกให้นะครับกดกินดูซินี่ ซึ่งอันนี้ของการประปานะฮะหลายหน่วยงานเลยนะครับที่ร่วมกัน สร้างป้ายรถเมล์ติดแอร์แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะครับและก็น่าจะมีอีกหลายๆที่นะครับที่ ราชการนะครับหน่วยงานราชการและก็ภาคเอกชนร่วมมือกันนะครับ ซึ่งนี่ก็มีทั้งเน็ต น้ำดื่มและก็แอร์นะครับซึ่งแอร์ก็ใช้พลังงานโซล่าเซลล์นั่นเอง น้ำดื่มก็สะอาดนะครับดื่มได้เลยแก้กระหายนะครับ ถ้าใครอยากมาสัมผัสป้ายรถเมล์ติดแอร์นะครับก็มากันได้นะครับที่หน้าซีคอนนั่นเอง มากันได้เลยจ้า นี่ซึ่งหน้าซีคอนก็มีรถหลายสายอยู่นะ แต่ที่สำคัญก็สาย145นะครับจากลาดพร้าวมาซีคอนนะครับ สายอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีคนเข้าใช้บริการมากมายเลยนะครับซึ่งมีที่นั่งเป็นแถวเดียวยาวเลยนะครับ และก็มีที่ชาร์จมือถือ ซึ่งอำนวยความสะดวกให้เราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะจ้า ซึ่งก็มีการมาถ่ายทำรายการด้วยนะครับวันนี้ ซึ่งป้ายรถเมล์ติดแอร์แห่งนี้นะครับ ถ้าเรามองจากมุมนี้เราก็จะเห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งผ่านบนถนนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งข่าวดีนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองสำโรงลาดพร้าวนะครับ จะเปิดให้บริการ 3 มิถุนายนนี้นะครับ เห็นในโซเชียลเขาโพสต์นะครับ เราต้องรอดูกันนะครับว่า 3 มิถุนายนนี้จะเปิดใช้หรือเปล่านะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง แต่ตอนนี้ป้ายรถเมล์ติดแอร์เปิดใช้แล้วนะครับ ซึ่งเปิดใช้ตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนนะครับ ลองมาใช้บริการดูนะครับ ของใหม่มีที่เดียวที่แรกในประเทศไทยนะครับ ที่หน้าซีคอนศรีนครินทร์นั่นเอง ป้ายรถเมล์ติดแอร์นะครับ